โอเคเอเลฟนอย่าเอเลเฟนอัญญาญินของแม่ทิพเก่งมากๆเลยนะคะเครดิตความน่ารักจากป้าซีของเด็กๆค่ะป้าซีอ่านใหม่ก่อนเลยโดยป้าซีได้อัปเดตโมเมนต์ น้องอัญญาของแม่ทิดนั่งอ่านภาษาอังกฤษค่ะทุกคนคะโดยชีย้ไปที่รูปภาพแล้วอัญญาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างจะพูดชัดแบบมากๆเลยค่ะทุกคนคะ่ะภาษาอังกฤษอัญญาของแม่ทิดพูดชัดมากแตบบ่ภาษาคุยกันเนี่ยต้องใช้วุ้นแปลภาษาค่ะไปแง่หนาโอเค Elephant. Yeah, elephant. Please. ส uh> okay. oh ี่หกโอเคก็อะไรสี่สี่ไหมอะไรสี่สี่ไหมกีตากีตากีตาอ้าจบแล้วเหรอลูกปิดเลยเหรอไหนอ่านต่อกันแล้วสอนตาษสีหน่อยสอนตีอ่านใหม่ก่อนเลยอะไอะี่อะไรสี่ไหนอีโจยก็ขย เปลี่ยนเล่มเนาะเปลี่ยนเล่มมกดะเปเลีนนะ่ยนแน่ะโอเคคีดีไหมหกีตากีตากีตาอ้าวจบแล้วเหรอลูกปิดเลยเหรอไหนอ่านต่อกันแล้วสอนตาซีหน่อยสอนตาซีอ่านใหม่ก่อนเลยเออเยอยอนียายนีีไหอีโจมันขยับเปลี่ยนเล่มเนาะเปลี่ยนเล่มมกจะเปเลีนนะ่ยนแนนะ่ะ